สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยค่ะ ในช่อง SUV Honda มือสองนะคะวันนี้กลับมาเจอเจอกับนุชอีกเช่นเคยค่ะ ที่ปรึกษาด้านขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้มาอยู่กับนุชนะคะที่สาขา สาม ของเราเนี่ยค่ะสุวินทวงศ์สี่สิบหก ค่ะพี่พี่ๆพามาอัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้เลย และนี่คือสภาพแรกเข้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ บอกเลยใครมองหา ซี อาร์ วี Gen ห้า มือ สอง อยู่นะคะ วันนี้นุชจัดรถเข้าใหม่มาให้ดูแบบใหม่กริบเลยเข้ามาสดๆร้อนๆยังไม่ผ่านการปรับสภาพหรือว่าสปาใดทั้งสิ้นเลย วันนี้จัดมาให้ดูนะคะกับสภาพแรกเข้า Honda ซี อาร์ วี ค่ะเป็นรุ่น สองจุดสี่ เอส นะคะ ห้า ที่นั่งค่ะ คันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์วิ่งใช้งานคันนี้อยู่ที่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า ได้รถสภาพสวยเดิมๆไปใช้งานเลย การันตีตัวรถมาให้แล้วเนี่ยไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไมล์มาแน่นอน คันนี้ราคาเสนอขายที่เพชรยนต์ค่ะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ออกห้างป้ายแดงล้านกว่าบาทแน่นอนนะคะสำหรับ ซี อาร์ วี Gen นี้วันนี้จัดมาให้นะคะในงบไม่ถึง แปดแสน คุณลูกค้าค่ะ บอกเลยได้รถสวยไปใช้งานแน่นอนรายละเอียดคันนี้มีอะไรน่าใช้งานสภาพแรกเข้าสวยแค่ไหนดูคลิปให้จบเลย มีตรงไหนเก็บงานเพิ่มเติมดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ ด้านหน้าตัวรถโฉมนี้นะคะได้เป็นโฉมพรีเมียมแล้วเรียบร้อยนะ บอกเลยว่าเป็น H เป็นรถ SUV ที่ได้มาพร้อมความพรีเมียมหรูนะคะ เรื่องฟังก์ชันออปชันเนี่ยจัดเต็มมาให้แน่นอนค่ะ กระจังหน้ามาในสภาพเดิมเลยนะคะสีโครเมียมบนและล่างค่ะ สภาพสวยๆค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้า Full แอล อี ดี นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light อยู่ในชุดโคมเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ กันชนไม่มีริ้วรอยแตกร้าวค่ะ สภาพสมบูรณ์มากๆเลยคันนี้การันตีตัวรถมาให้แล้วนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนเนาะโป่งซุ้มล้อค่ะ สภาพสวยเกรด A นะคะไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำชนหนักมาโครงสร้างด้านในเนี่ยนะคะอยู่ในสภาพเดิมเลยตัวรถนะคะการันตีมาให้ได้แม็กอันรอยสี่ two-tone มาให้แล้วสภาพสวยๆขอบ สิบเจ็ด ค่ะคุณลูกค้าคันนี้ มากับยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ เลย ดอกยางเหลือๆค่ะ สภาพใหม่กริบแน่นอนนะคะการันตีตัวรถมาให้ค่ะ ว่าไม่มีประวัติพลิกคว่ำกระจกรอบคันนะคะได้เป็น part เดิมจาก Honda มาแล้วด้วยเนี่ยมาพร้อมกับตัวกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถค่ะ เป็นระบบพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับตัว Honda Rain Watch ค่ะ มีมาให้เหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถค่ะ มาในสภาพเดิมโรงงานเนี่ยตัวด้านข้าง ไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มนะคะ ได้แม็กเดิมโรงงานสภาพสวยๆ สีดำเดิมค่ะ คันนี้อาจจะมีริ้วรอยนิดนึงนะคะ ตามอายุการใช้งานของตัวรถ เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้นะคะ ภายในตัวรถสภาพสวยพร้อมเสิร์ฟแน่นอนค่ะ คันนี้มาพร้อมกับการ คุมโทนนะคะ สีดำได้เป็นตัวเบาะหนังพรีเมียมแบบนี้มาให้แล้วค่ะ กุญแจมีมาให้ สอง ดอกครบเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ มาพร้อมคอนโซลกลางค่ะ ได้ในที่ส่วนของตัววางแก้วนะคะ ที่เสียบสาย ยู เอส บี มีมาให้นะคะวางของจุกจิกคันนี้มีมาให้ครบเลยนะ มาพร้อมเกียร์ออโต้ค่ะ ได้ในส่วนของตัวจอทัชสกรีนนะคะ รองรับส่วนของตัว Apple CarPlay Android Auto ค่ะ ระบบ Air Auto มีมาให้แล้วมาพร้อมกับตัว Honda Rain Watch คันนี้ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน คอนโซลหน้าสวยๆเลยนะคะ คันนี้ไม่มีริ้วรอยค่ะ สภาพใหม่กริบนะคะ มาพร้อมกับตัวซอกประตูค่ะ หัวน็อตเมคอาร์คเดิมโรงงานนะคะ การันตีมาให้ตัวน็อตไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนมาค่ะ น็อตเดิมๆ สเปคเดิมโรงงานมาให้แล้วนะคะ แผงประตูด้านข้างค่ะ สวยเดิมเลยนะ กระจกรอบคันก็มีมาให้สภาพสมบูรณ์นะคะ ตัวน็อตเมคอาร์คนะคะ เดิมๆค่ะคุณลูกค้า และในส่วนของรายละเอียดตัวเสาบีคันนี้ค่ะ นี่เลยนะคะน็อตเดิมนี่นะคะน็อตเดิมๆแผ่นเพจสีดำมาในสภาพเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะบอดี้โครงสร้าง หลังคาค่ะ ไม่มีริ้วรอยอักขระเจิมหรือว่าริ้วรอยฝนรั่วนะคะ สภาพใหม่มากๆคันนี้ ได้เป็นตัวขับสองนะคะ กับรุ่น สองจุดสี่ เอส นะคะห้าที่นั่ง ครอบครัวไม่ใหญ่มากนะคะ เน้นการใช้งานแบบไม่ใช่ครอบครัวใหญ่ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอน ขึ้นเหนือร่องใต้ได้สบายค่ะ ด้วยความที่เป็นเครื่อง สองจุดสี่ เนาะบอกเลยว่าเดินทางไกลเนี่ยประหยัดแน่นอนนะคะ และในส่วนของรายละเอียดด้านท้ายตัวรถด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารตัวเบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาด เบาะใหม่กริบเลยคุณลูกค้ามาพร้อมกับระบบแอร์ตอนหลังนะคะ มีมาให้แล้วนี่นะคะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ ที่ชาร์จแบตมีมาให้นะคะ แล้วก็ระบบแอร์มีมาให้แล้วด้านหลังตัวรถนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวเบาะคันนี้สามารถพับลงได้นะคะ ขนสัมภาระได้แบบนี้เลยนะ พับลงได้นะคะ แล้วก็เป็นรถบ้านได้เลย ปูที่นอนได้นอนได้สบายมากนะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูค่ะ หัวน็อตเมคอาร์คค่ะ เดิมๆโรงงานค่ะ คุณลูกค้าไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนมานะคะน็อตสเปคเดิมเลยนะคะ และนี่คือสภาพแรกเข้าค่ะ คุณลูกค้าอาจจะมีริ้วรอยนิดนึงนะคะ รอยขีดขูดเนาะสีดำมันจะเห็นได้ชัดนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามีการสปาให้ค่ะพี่ๆขาและในส่วนของรายละเอียดด้านท้ายตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะคุณลูกค้าค่ะมาพร้อมกับตัวโลโก้ต่างๆ มาในสภาพเดิมนะคะ กระจังด้านหลังเป็นสีโครเมียมยาวมาในสภาพเดิม กระจกด้านหลัง part เดิมสปอยเลอร์หลังมีมาให้แล้วเรียบร้อย ประตูด้านหลังคันนี้เป็นระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าเปิดใช้งานได้สะดวกสบายเลยนะคะ แล้วก็สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้หลายใบนะคะ โครงสร้างด้านท้ายตัวรถไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำชนหนักค่ะ สภาพใหม่กริบแน่นอนนะคะนี่เลยนะ โอ้โห คุ้มกันเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่มองหารถ SUV มือสองจัดได้เลยนะคะ แล้วก็นี่เลยนะ ตัวยางอะไหล่มีมาให้เครื่องมือแม่แรงครบเลยค่ะ คุณลูกค้าคันนี้คุ้มๆกันไปนะคะ Honda ซี อาร์ วี ค่ะ ราคา เจ็ดแส นเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เรทฟรีดาวน์คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ตลอดอายุสัญญาเลย ได้ทั้งรถใหม่น้องๆ ป้ายแดง ไมล์หกหมื่นโลเท่านั้นนะคะ การันตีตัวรถมาให้แล้ว ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาค่ะ สนใจคันนี้ติดต่อหานุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารทั้งสองข้าง กว้างขวางค่ะ ตัวเบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดนะคะ ได้ระบบแอร์ตอนหลังมีมาให้สภาพสวยด้วยนะคะ แล้วก็ซอกประตูหัวน็อตเมคอาร์คมาในสภาพเดิมโรงงาน การันตีเลยนะคะ ตัวรถไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนเลยน็อตเดิมๆนะคะ รถสวยเกรด A พร้อมเสิร์ฟแน่นอนค่ะคุณลูกค้า มาดูกันต่อเลยนะคะ กับงานในส่วนของซอกประตูค่ะน็อตเดิมเลยนะคะ สเปคเดิมๆ สติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้เห็นแบบนี้แล้วนะคะ ตัวน็อตไม่มีริ้วรอยช้ำนะคะเบาะอาจจะมีริ้วรอยย่นนิดนึงนะคะ ตามอายุการใช้งานของตัวรถนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าเนาะเดี๋ยวเรามีการเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะ ตรงนี้มาดูเรื่องออปชันค่ะคุณพี่คันนี้นะคะออปชันภายใน ได้ในส่วนของตัวพวงมาลัย multifunction ค่ะ foot control มีมาให้นะคะ มาพร้อมระบบล็อกสายวางสายในตัวพวงมาลัย foot control มีมาให้ push start มีมาให้ครบ ไมล์ใช้งานแท้นะคะ หกหมื่นเก้าพัน กิโลค่ะคุณพี่ ไมล์เดิมๆเลยนะคะ มาพร้อมกับจอ touch screen ค่ะ รองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay นะคะ Android Auto มีมาให้แล้วสภาพสวยแบบนี้ระบบ Air Auto เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ คอนโซลกลางสภาพสวยค่ะคันนี้ ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับการถอยหลังที่มาพร้อมนะคะ ตัวกล้องถอยหลังนะคะ ดูสามมุมมองได้แบบนี้ชัดเจนเลย และไม่พอเท่านั้นนะคะ คันนี้มาพร้อมกับตัว Honda Lane Watch ด้วย มีมาให้ครบแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห คุ้มเลยพี่ๆค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ inbox สอบถามมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์เก้าหนึ่ง นะคะ สี่สี่สี่ เจ็ดเก้าแปดสอง นุชเพชรยนต์ ซี อาร์ วี Gen ห้า ค่ะ ตอนนี้ที่เพชรยนต์เรามีในสต็อก มีให้เลือกนะคะ อยู่ประมาณสัก สิบ คันได้แล้ว และสีดำนะคะ มีแค่คันเดียวเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย และนี่คือสภาพแรกเข้าเนี่ยยังไม่มีการสปาหรือว่าทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ให้ดูแรกเข้าเนี่ยยังสวยน่าใช้ขนาดนี้ น้องๆ ป้ายแดงอีกหนึ่งคันนะคะ สนใจเดี๋ยวเพิ่มเติม inbox เข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราไปดูนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้ค่ะ ว่าสภาพสวยสมบูรณ์แค่ไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ มาแล้วเชิญกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ สองจุดสี่ ลิตร มาในสภาพเดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลซึมนะคะ ตัวโครงสร้าง body ต่างๆน็อตแต่ละจุดนะคะ ไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ และจะเห็นในส่วนของรายละเอียดนะคะ รอย คิว ซี เดิมโรงงานมีมาให้เห็นแบบนี้ชัดๆเลย ตัวรถการันตีมาให้แล้วนะคะสภาพเกรด A โครงสร้างเดิมเลยนะคะน็อตยึดฝากระโปรงไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนมาค่ะ สเปคเดิมโรงงานนะ และในส่วนของรายละเอียดฝากระโปรงคันนี้นะคะ มาในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีร่องรอยนะคะ ตัวแผ่นกันความร้อนนะคะ ฉีกขาดไม่มีเลยนะ เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลมาค่อนข้างดีนะคะสำหรับพี่ๆที่มองหา ซี อาร์ วี นะ Gen ห้า วันนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับรถเข้าใหม่นะคะ ซี อาร์ วี สองจุดสี่ เอส เป็นโฉมห้าที่นั่งค่ะคุณพี่ มาพร้อมรถปี สอง พันยี่สิบสอง นะคะ สภาพใหม่มากคันนี้ ตอบโจทย์การใช้งานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานออกต่างจังหวัดหรือว่าในเมืองเป็นรถครอบครัว ได้ทั้งความพรีเมียมหรูราคาหายจากป้ายแดงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ คันนี้มือเดียวค่ะ สภาพสวยแน่นอน ปี ยี่สิบสอง ด้วยไมล์หกหมื่น สนใจติดต่อทักแชทหานุชได้เลยสำหรับวันนี้นะคะฝ่าย พี เอฟ ซี กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ เผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถ SUV มือสองเข้าใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ